สวัสดีครับ อยู่กับนาเบิร์ตจาก ZoomCamera ถ้าใครเคยดูรีวิว Sony A7CR ที่นาเบิร์ตได้รีวิวไป เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นเลนส์รุ่นนี้แล้วนั่นเอง นั่นคือเจ้าตัว 16-35 f2.8 GM2 นั่นเองนะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเป็นเลนส์ ultra wide ที่อยู่ในส่งตัวเลนส์3กษัตริย์ใน generation ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับผมทั้ง 16 35 24 70 แล้วก็ 70 200 ก็ออกมาใน generation ที่ 2 สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากตัว gen แรกนะครับผมหลักๆ คือเรื่องขนาดแล้วก็น้ำหนักจะมีความ compact อย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะมีความเบานะครับนะรวมไปถึงในส่งตัวพวกปุ่ม Custom FN นะครับผมหรือว่าเป็นในส่งตัว Aperture Ring นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีการปรับค่า F ที่ตัวกระบอกเลนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะส่วนฟิลเตอร์ก็ยังเป็นฟิลเตอร์ที่เรายังสามารถใช้ใส่ได้เป็นปกตินะครับผมนะไม่ใช่เป็นแบบฟิลเตอร์แบบต้องเป็นการใส่แผ่นแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้สามารถใส่ฟิลเตอร์กลมได้ปกติเลยนั่นเองนะครับผมรองรับกับการใช้งานบนกล้อง Fullframe ที่เป็น E-mount นะครับผมรวมไปถึงกล้องตัวคูหรือ APS-C ที่เป็น E-mount ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งถ้าใครจะเอาไปใช้งานบนกล้องตัวคูณนะครับผมนะระยะมันก็จะกลายเป็นในส่วนตัว 24 จนไปถึง 52.5 มม. โดยประมาณนั้นครับผมเพราะว่ามันโดนค่า crop factor ไป 1.5x เชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมหามาใช้งานเพื่อใช้ในการถ่ายภาพแนว landscape เป็นหลัก เนื่องจากว่าการได้ช่วง ultra wide ที่ระยะ 16 มิลบน full frame นั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าใครเคยใช้งานช่วง 24 มิลมาก่อนนะครับผมก็จะรู้เลยว่า 16 กับ 24 เนี่ยนะครับเฟรมของภาพครับผมมันจะมีความกว้างที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน นอกเหนือจากช่วงวายแล้วนะครับผมที่ f 2.8 มันก็เป็นเลนส์ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปถ่าย land นะครับผมนะเบิร์ตแนะนำว่าคุณอาจจะต้องคำนึงในส่วนของตัวการคำนวณในส่วนตัวเรื่อง depth of field หรือเรื่องการคุมความคมชัดทั่วทั้งภาพด้วยเช่นกัน พอพูดถึงเรื่องความคมนะครับผมสำหรับเจ้า 16-35 GM2 นะครับผมเลนในเกรด GM นะครับผมการันตีได้เลยว่า performance ด้านต่างๆ เรียกได้ว่าต้องยกนิ้วให้เลยนะครับผมนะเรื่องความคมหรือเรื่องการถ่ายทอด detail นะเบิร์ตก็กล้าการันตีเลยว่าคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องหลีไปที่ f แคบๆนะครับผมนะอย่างเช่นภาพนี้นะเบิร์ตเปิดแค่ f4 นะครับผมจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีการถ่ายทอด detail ได้ค่อนข้าง ดีถึงขั้นดีมากนะครับผมประกอบกับว่านาเบิร์ดได้เอาไปใช้งานคู่กับกล้อง Sony A7CR ที่ได้เซ็นเซอร์ความละเอียดอยู่ที่ 61 ล้านด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการคลายข้อสงสัยว่าเลนส์ 16-35 GM2 รุ่นนี้มารองรับกับกล้องที่มีความละเอียดสูงๆหรือกล้องในสาย Hi-Res หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็น่าจะตอบ ข้อสงสัยหลายๆคนได้อย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ย detail ต่างๆของเจ้า Sony A7CR นะที่นาเบิร์ดได้รีวิวไปเนี่ยนะครับผมมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมนะดูจบแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของ ZoomCamera เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการผลิตคลิปในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับสายแลนเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีการเปิดค่า F แคบๆซึ่งการเปิดค่า F แคบๆนะครับผมมันจะทำให้มีเอฟเฟกต์ในภาพอีกหนึ่งอย่างปรากฏขึ้นมานั่นคือ Star Effect หรือไฟแฉกนั่นเอง ซึ่งไฟแฉกที่จะได้จากเจ้า 16-35 GM2 รุ่นนี้นะครับผมนะเบิร์ตก็ต้องขอชื่นชมนะครับผมเพราะว่าเขาให้แฉกไฟที่คมดีเหมือนกันนะครับผมนะเรียกได้ว่าคมตั้งแต่ f8 จนไปถึง f แคบสุดคือ f22 กันเลยทีเดียว ในงาน VO เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเจ้าเลนส์รุ่นนี้ไปใช้งานได้ด้วยเช่นกัน ด้วยการโฟกัสที่มีความนุ่ม มีความเงียบ มีความ smooth ในส่วนของ Parfocal หรือความสามารถในการโฟกัสที่จะคงระยะการโฟกัสให้คงที่ทุกทางยาวโฟกัสนั้น จุดโฟกัสไปที่ระยะ 16 มิล และหมุนไปที่ระยะ 35 มิล หรือโฟกัสที่ระยะ 35 มิล และหมุนกลับมาที่ระยะ 16 มิล ในตัว 16-35 GM รุ่นนี้ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีสมกับความเป็นเลนส์ GM อาการ focus bleeding ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมนะทั้ง 16 มิลทั้ง 35 มิลนะครับ ต้องยอมรับเลยว่ามีแต่ถ้าคุณไม่จับผิดมันคุณจะไม่เห็นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะเบิร์ด test ในลักษณะที่แบบว่าไม่ได้เปิดฟีเจอร์ที่ช่วยลดอาการ focus bleeding เนี่ยไอ้เจ้าอาการ focus bleeding ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมจะมีมากน้อยแค่ไหน ก็ปรากฏตามภาพครับผมก็จะเห็นว่าฉากหลังนะครับผมเวลาที่นะเบิร์ดย้ายจุดโฟกัสจากข้างหน้าไปข้างหลัง หรือจากข้างหลังกลับมาข้างหน้า มันจะมีอาการ perspective ของตัวเฟรมภาพให้เห็นอยู่ประมาณหนึ่งเลยเช่นกันนั่นเอง เรารับได้กับอาการ focus bleeding ในระดับนี้ไหม ถ้ารับได้ก็โอเคนั่นเองนะครับผมนะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมอ่ะถ้าใครชื่นชอบเจ้าเลนส์รุ่นนี้ ฉันโดนป้ายยาแน่นอนนะครับผมอย่าลืม ไปอุดหนุนพวกเราได้ที่ร้านกล้องสีชมพูนะครับผมทั้งหน้าเว็บไซต์เองก็ดี หรือหน้าสาขาเองก็ดี หรือจะสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าใครที่คิดว่าจะดูแค่ป้ายยาตัวเองนะครับผมดูถึงแค่ตรงนี้พอนะแต่ถ้าใครอยากดูแบบเชิงลึกกับเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมคุณรอชมได้ใน section ต่อไปได้เลย แม้จะเป็นเลนส์ในเกรดโปรนะครับผมมันก็ยังมีอาการคลาดเคลื่อนต่างๆ ปรากฏให้เห็นอยู่เช่นกันแน่นอนครับว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจะต้องผ่านการนำเลนส์ไปทำการถ่ายภาพย้อนแสงแน่นอน การที่จะเกิดอาการ ghost กับ flare จะต้องเจอกับสภาวะที่แบบว่า ถ่ายย้อนกับแสงตรงๆนะครับผมแล้วก็จะต้องเป็นแสงแบบจัดๆมันจะเป็นวงสีฟ้าๆจากจุดกำเนิดแสงนะครับผมแล้วก็เป็นริ้วๆพุ่งออกมาให้เราได้เห็นอยู่เช่นกัน ซึ่งในเฟรมที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยนาเบิร์ดได้ทำการเบี่ยงมุมหลบ แล้วก็ใช้พวกร่มไม้ให้เป็นประโยชน์ที่จะลดอาการ ghost กับ flare ที่จะปรากฏในเฟรมภาพของเรา ซึ่งอาการ ghost กับ flare เนี่ยนอกเหนือจากที่มันจะเจอลักษณะเป็นริ้วแสงแบบนี้นะครับผมนะพวกอาการ contrast ที่เราจะได้จากการที่เรากดภาพนิ่งมาก็ดี หรือกดถ่ายวีดีโอมาก็ดีนะครับผม อาการ low contrast ที่จะเกิดนะครับผมค่อนข้างน้อยนะครับผมไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ โดยปกติแล้วเลนส์ที่มีค่า f กว้างๆนะครับผมนะพวก 1.2 1.4 1.8 มักจะเจออาการ CA ค่อนข้างที่จะชัดเจน ส่วนเจ้า 16-35 f 2.8 GM2 นะครับผมมีอาการ CA บ้างประปรายนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้ซูมจับผิดเนี่ยคุณจะไม่เห็นเลย ถ้าคุณดูแบบภาพกว้างๆนะครับผมคุณแทบจะไม่เห็น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณซูมจับผิด คุณจะเห็นอาการ CA อย่างชัดเจนนะครับผมแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เบาบางไม่ได้แบบว่าดึงดูดสายตาเราปกติแล้วเลนส์ช่วงวายนะครับผมจะมีอาการแบบบวมออกมาจากบริเวณกลางภาพของเรานะครับผมซึ่งเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมที่ระยะ 16 มิลมันก็บวมป่องออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับส่วนที่ระยะ 35 มิลซึ่งเป็นระยะปลายทางของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมมันจะไม่ได้บวมป่องแล้ว แต่มันเป็นอาการเว้าออกด้านข้างนะครับผมซึ่งก็เป็นไปตามหลักฟิสิกส์ที่ตัวเลนส์นะครับผมมีปรากฏออกมาให้เห็นอยู่แล้วคือช่วง wide จะบวมช่วงไปทาง normal ค่อนไปทาง tele มันจะเว้าออก ทีนี้นะครับผมถ้าใครถ่ายด้วยไฟรอมาคุณจะเจออาการแบบนี้นะครับผมแต่วิธีแก้ไม่ยากนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปที่ในส่วนตัว Lens Correction นะครับผมแล้วก็ทำการกดติ๊กถูกเข้าไปนะครับผมอาการคลาดเคลื่อนในส่วนนี้มันก็จะหายเป็นปลิดทิ้งนั่นเองนะครับผมถ้าไม่เชื่อลองกดภาพ before after ได้เลยนะครับผมจะเห็นว่าก่อนแก้กับหลังแก้ หน้ามือกับหลังมือกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมนะพอพูดถึงอาการ distortion แล้วนะครับผมอีกหนึ่งอาการที่ต้องพ่วงตามมาด้วยนั่นก็คืออาการ vignette หรือการขอบมืดภายในภาพ อาการขอบมืดภายในภาพนะครับผมจะเจอกับเลนที่มีค่า f กว้างๆนะครับผมและมักจะเจอเกือบจะทุกเลนนะครับผมยิ่งถ้าใครถ่ายที่พื้นฉากหลังเป็นสีอ่อนๆนะครับผมคุณจะเจอแน่นอนนะครับผมลักษณะมันจะเป็นสีดำนะครับผม ค่อนข้างที่จะ fade ไปสีออกเทาๆนิดนึงนะครับผมทั้ง 4 มุมด้วยกันนะครับผมแม้ว่าเจ้าเลนส์รุ่นนี้จะมีค่า f 2.8 นะครับผมแต่ก็ยังมีอาการ vignette ให้เห็นอยู่เช่นกันนะครับนะทีนี้การแก้อาการนี้ก็เหมือนกับ distortion นะครับผมนั่นก็คือไปติ๊กถูกในส่งตัว Profile Lens นะครับผมนะ before นะครับผมก่อนแก้กับหลังแก้เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าก่อนแก้ค่อนข้างที่จะเห็นอาการ vignette ชัดเจนเลยทีเดียว แต่พอหลังแก้ปุ๊บนะครับอาการเบาบางลงไปมากนะครับผมนะโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบหายสนิทสักทีเดียวนะครับผมแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่แก้ สิ่งที่นาเบิร์ดได้บอกตั้งแต่แรกคือมันมีความเล็กมีความ compact เพราะว่าความได้ f 2.8 แล้วก็มีเลนในเกรด Pro นะครับผมถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับผมเลนเกรด Pro ที่เป็นในช่วง ultra wide ของทุกเจ้านะครับผมที่มีค่า f 2.8 ด้วยนะ จะบอกได้เลยว่า 16-35 GM2 รุ่นนี้จะมีขนาดที่เล็กที่สุด เบาที่สุดแล้วก็มีความ compact ที่สุด หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ติดในส่งตัวขนาดแล้วก็น้ำหนัก อาจจะติดในส่งตัวเรื่อง budget ซึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากันตรงๆว่าระดับราคาของเจ้าเลน GM รุ่นนี้นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าใครงบไม่อั้นนะครับผมนาเบิร์ค่อนข้างที่จะเชียร์ไปเจ้าเลนรุ่นนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบค่อนข้างที่จะจำกัดแต่อยากได้เลนส์ ultra wide มาใช้งานนะครับผมมันก็จะมีทางเลือกเพิ่มเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Sony 16-35 f4 ก็สามารถนำมาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับผมหรือถ้าอยากได้พวก f 2.8 ก็อาจจะต้องไปใช้บริการในส่งตัวเลนส์จาก Third Party ไม่ว่าจะเป็น Tamron เองก็ดี หรือจะเป็นของทาง Sigma เองก็ดี แต่อย่าลืมนะครับว่าเลนส์ค่ายก็คือเลนส์ค่ายอยู่บนดังค่ำมีภาษีที่ดีกว่า และเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าตัว 16-35 GM2 รุ่นนี้ ลองพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ไม่มีผิดไม่มีถูก สำหรับรีวิวเจ้าตัว 16-35 GM2 ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม และพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับผม